กลางดึกณป่าชายแดนที่เงียบสงัดแสงจันทร์ส่องลอดลงมาตามช่องว่างของพุ่มไม้เสียงลมพัดใบไม้เสียดสีกันดัง กรูกรูคล้ายเสียงคร่ำครวญของวิญญาณที่เร่ร่อนอยู่ในความมืดเสียงกลองศึกเก่าที่ไม่รู้มาจากไหนดังระรัว ตุ้ม ตุ้ม ตุ้มก้องกังวานไปทั่วหุบเขาบรรยากาศชวนขนลุกแม้กระทั่งคนกล้าหาญที่สุดก็ยังรู้สึกเสียวสันหลัง ภายใต้แสงจันทร์นั้นมีทหารกล้า สิบหก นายยืนเรียงแถวในเครื่องแบบที่เต็มไปด้วยเหงื่อและฝุ่นโคลนพวกเขาเพิ่งผ่านการฝึกอันหนักหน่วงและรู้ดีว่าศึกใหญ่กำลังรออยู่เบื้องหน้าทุกสายตาเต็มไปด้วยความมุ่งมั่นและศักดิ์ศรีของนักรบ หัวหน้าหมู่ก้าวออกมากลางวงเขาชูดาบขึ้นฟ้าแสงจันทร์สะท้อนคมดาบวาววับเขาตะโกนด้วยเสียงดังฟังชัด พวกเราหากคืนนี้คือคืนสุดท้ายของชีวิตหากพรุ่งนี้พวกเราสิ้นลมหายใจจงสาบานไว้นะที่นี้ว่าเราจะกลับมาเกิดเป็นทหารทุกชาติไม่ว่าจะภพไหนชาติไหนเราจะเป็นนักรบปกป้องแผ่นดินตลอดไป เสียงทหารอีกสิบห้านายประสานกันดังสนั่นขอสาบาน เสียงนั้นสะท้อนก้องไปทั่วหุบเขาเหมือนภูเขาและป่ารับรู้คำปฏิญาณอันแรงกล้า ทันใดนั้นลมเย็นเยือกก็พัดแรงขึ้นจนกิ่งไม้โค้งไหวใบไม้ปลิวว่อนราวกับมีใครมากวนบางคนรู้สึกเหมือนเงาดำเลื่อนผ่านสายตาแต่พวกเขาก็ยังยืนหยัดหัวเราะเสียงดังคล้ายท้าทายโชคชะตา แล้วในเงามืดก็ปรากฏร่างของชายชรานุ่งห่มจีวรเก่าๆก้าวออกมาช้าๆเขาถือไม้เท้าเรียบง่ายแต่แววตาเต็มไปด้วยพลังและความลึกลับไม่มีใครในกลุ่มเห็นเขาเข้ามาตอนไหนแต่เมื่อเห็นแล้วทุกคนเงียบกริบ หลวงปู่ศิลาเสียงทหารคนหนึ่งเอ่ยเบาๆราวกับตกใจ หลวงปู่ศิลายกมือขึ้นช้าๆแล้วพูดด้วยเสียงทุ้มหนักแน่นแต่เต็มไปด้วยความห่วงใย ลูกเอ๋ยคำสาบานนั้นแรงนักหนักยิ่งกว่าภูเขาหากเจ้ากล่าวโดยไม่คิดวิญญาณเจ้าจะไม่มีวันสงบสุขไม่เชื่อก็อย่าลบหลู่อย่าผูกกรรมที่ตัดไม่ขาด ทหารทั้งสิบหกมองหน้ากันก่อนจะหัวเราะเสียงดังบางคนตบอกบางคนยกดาบขึ้นฟ้าอีกครั้ง หัวหน้าหมู่พูดเสียงแข็งหลวงปู่พวกเราเกิดมาเพื่อเป็นทหารแม้ต้องตายเราก็ไม่กลัวหากวิญญาณจะเวียนว่ายเราก็จะเวียนว่ายเป็นนักรบทุกชาติ เสียงหัวเราะดังระงมคล้ายประกาศต่อฟ้าดวงตาของหลวงปู่ศิลาหม่นลงเขามองพวกเขาด้วยความสงสารมากกว่าความโกรธ หลวงปู่กล่าวเบาๆเหมือนรำพึงกับลมคำพูดเป็นเหมือนคมมีดสักวันพวกเจ้าจะรู้ว่ามันคมกว่าที่คิด สิ้นคำเสียงกลองศึกที่ดังอยู่ก่อนหน้านี้กลับเงียบลงทันทีความวังเวงปกคลุมทั่วป่ามีเพียงเสียงหัวเราะของทหารกล้าที่ก้องกังวานท่ามกลางความมืด กล้องซูมขึ้นไปบนท้องฟ้าแสงจันทร์เต็มดวงสาดส่องเหนือหัวสิบหกทหารกล้าและเงาร่างหลวงปู่ศิลาที่ค่อยๆเลือนหายไปในหมอก เสียงปืนและเสียงระเบิดดังก้องสะท้อนทั่วหุบเขาชายแดนปังปังตูมควันสีเทาลอยคลุ้งไปทั่วฟ้ากลิ่นดินปืนคละคลุ้งจนแทบหายใจไม่ออกเสียงตะโกนสั่งการของนายทหารสลับกับเสียงร้องโหยหวนของผู้บาดเจ็บสถานการณ์ตึงเครียดราวกับนรกบนดิน กองทหารสิบหกนายที่เคยสาบานต่อหน้าจันคืนก่อนบัดนี้ต่างอยู่ท่ามกลางหากกระสุนพวกเขาวิ่งฝ่าฝนกระสุนอย่างไม่เกรงกลัวใบหน้าทุกคนเต็มไปด้วยความมุ่งมั่นไม่ใช่เพราะไม่รู้จักความตายแต่เพราะพวกเขาได้สาบานแล้วว่าจะไม่ยอมแพ้แม้กระทั่งหลังความตาย หัวหน้าหมู่ตะโกนสั่งเสียงดังบุกเพื่อแผ่นดินเพื่อสหาย เสียงตอบรับก้องดังเพื่อแผ่นดิน พวกเขาพุ่งเข้าหาศัตรูอย่างกล้าหาญดาบและปืนในมือฟาดฟันไม่หยุดเลือดสาดกระเซ็นเปื้อนเสื้อผ้าแต่ไม่มีใครหยุดหรือถอยแม้ก้าวเดียว เสียงระเบิดลูกหนึ่งดังสนั่น ตูมม ดินและเศษไม้ปลิวกระจายทหารสองนายล้มลงทันทีร่างขาดวิ่นแต่ใบหน้ายังคงมีรอยยิ้มเหมือนคนที่ได้ทำหน้าที่จนถึงที่สุด สู้ต่อ หัวหน้าหมู่คำรามขณะเขาเองก็มีเลือดไหลอาบแขน ทีละคนทีละคนทหารผู้กล้าล้มลงกลางสนามรบเลือดแดงสดไหลนองผืนดินจนกลายเป็นลำธารเล็กๆแต่ในดวงตาของแต่ละคนยังส่องประกายแห่งศรัทธาเสียงหอบหายใจกลายเป็นเสียงหัวเราะเบาๆคล้ายภาคภูมิใจกับชะตากรรมของตน ทหารคนหนึ่งกระซิบขณะล้มลงชาติหน้าข้าก็จะเป็นทหารอีก เพื่อนที่อยู่ใกล้หัวเราะตอบทั้งที่เต็มไปด้วยบาดแผลใช่เราจะกลับมาอีกทุกชาติ เสียงกลองศึกยังดังต่อเนื่องเหมือนตอกย้ำคำสาบานตุ้มตุ้มตุ้มบางครั้งดังมาจากไกลลิบบางครั้งเหมือนดังอยู่ข้างหูไม่มีใครรู้ว่ามันมาจากไหนแต่ทุกคนสัมผัสได้ว่ามันคือเสียงแห่งวิญญาณ สุดท้ายเหลือเพียงหัวหน้าหมู่ยืนอยู่ท่ามกลางซากศพเพื่อนและศัตรูเขาหอบหนักเลือดอาบกายแต่ยังยกดาบขึ้นสูงเขาตะโกนลั่นพวกเราจะกลับมาจะเป็นนักรบทุกชาติ ทันทีที่สิ้นคำเสียงปืนดังขึ้นปัง กระสุนเจาะเข้าที่อกร่างของเขาล้มลงเคียงข้างสหายทั้งสิบห้านาย ความเงียบเข้าปกคลุมสนามรบมีเพียงเสียงลมพัดพาเศษใบไม้ปลิวว่อนและกลิ่นคาวเลือดที่อบอวลไปทั่ว ใบหน้าของทหารทั้งสิบหกแม้ร่างไร้วิญญาณแต่กลับมีรอยยิ้มบางๆติดอยู่คล้ายยืนยันว่าพวกเขาไม่ได้ตายด้วยความหวาดกลัวแต่ตายด้วยเกียรติและศรัทธา แล้วเสียงหนึ่งก็ดังก้องมาในสายลมคล้ายคำสาบานเมื่อคืนยังไม่จางหาย หากตายเราจะกลับมาเกิดเป็นทหารทุกชาติ เสียงนั้นสะท้อนซ้ำๆท่ามกลางความวังเวงราวกับผืนป่าและท้องฟ้าเองยังจดจำได้ กล้องค่อยๆแพนออกกว้างเผยให้เห็นสนามรบที่เต็มไปด้วยศพและเลือดแสงจันทร์ส่องลงมาเหมือนสปอตไลท์ส่องที่ร่างของทหารทั้งสิบหกนายซึ่งนอนเรียงรายอยู่กลางดินแดง บรรยากาศเต็มไปด้วยความขลังและน่าสะพรึงกลัวคำสาบานที่ผูกมัดยังคงดังก้องและยังไม่สิ้นสุด หลังเสียงปืนและระเบิดเงียบลงสนามรบที่เคยเดือดดาลกลับเหลือเพียงความวังเวงซากศพของทหารทั้งสองฝ่ายกองเกลื่อนอยู่เต็มพื้นดินกลิ่นคาวเลือดอบอวลไปทั่วความเงียบทำให้ป่าแห่งนั้นดูคล้ายสุสานที่ถูกสลักด้วยวิญญาณผู้ล่วงลับ หลวงปู่ศิลาเดินช้าๆมาถึงลานรบท่านถือไม้เท้าเก่าก้าวเหยียบผ่านดินแดงที่ชุ่มเลือดสายตาเต็มไปด้วยความสงสารและเวทนาหลวงปู่ทรุดนั่งลงกลางสนามรบจุดธูปสิบหกอกแล้วพนมมือทำพิธีอุทิศส่วนกุศลให้กับผู้ที่ล้มตาย เสียงสวดมนต์เบาๆของท่านแผ่วก้องท่ามกลางสายลม นะโมตัสสะอิติปิโสภควา เปลวไฟจากธูปส่องแสงริบหรี่ราวกับกำลังเปิดประตูอีกโลกหนึ่งความเงียบสงัดกลับถูกรบกวนด้วยเสียงก้าวเดินหนักแน่นตึงตึงดึง หลวงปู่เงยหน้าขึ้นและสิ่งที่ท่านเห็นทำให้ขนลุกซู่ เบื้องหน้าของท่านมีเงาร่างทหารสิบหกนายยืนเรียงแถวอย่างสง่างามเครื่องแบบยังเหมือนตอนมีชีวิตแม้ร่างโปร่งใสแต่แววตาแข็งกร้าวและภาคภูมิพวกเขายืนตัวตรงเหมือนพร้อมรบตลอดเวลา เสียงหัวหน้าหมู่ดังขึ้นด้วยน้ำเสียงก้องกังวานแต่ไม่เหมือนมนุษย์ หลวงปู่เราขอร้องท่านจงจารึกคำสาบานของพวกเราไว้ที่ศาลเจ้าให้คนรุ่นหลังรู้ว่าทหารสิบหกนายนี้จะกลับมาเป็นนักรบทุกชาติ เสียงที่เหลืออีกสิบห้านายประสานกันพอดีราวกับคำประกาศก้องสู่ฟ้า ทุกชาติ ทุกภพ เราจะเป็นทหาร แสงจันทร์ส่องลงมาพอดีวิญญาณแต่ละดวงส่องประกายซีดหม่นแต่กลับมีอำนาจแฝงอยู่จนลมทั้งป่าหยุดพัดทุกสิ่งรอบตัวเงียบสงัดเหมือนจักรวาลหยุดฟังคำสาบานนั้น หลวงปู่ศิลานิ่งเงียบไปครู่หนึ่งก่อนเอ่ยด้วยเสียงสั่นแต่หนักแน่น ลูกเอ๋ยคำสาบานของพวกเจ้าแรงเกินไปแล้วสิ่งที่ผูกไว้ไม่ใช่เพียงหนึ่งชาติแต่จะตามไปทุกภพทุกชาติไม่ว่าเจ้าอยากหรือไม่เจ้าก็ต้องเป็นทหารไปจนกว่ากรรมจะสิ้นนี่คือพันธกรรม ทหารทั้งสิบหกนายยังยืนเรียงแถวไม่มีใครขยับแม้คำพูดของหลวงปู่จะเต็มไปด้วยคำเตือนแต่แววตาพวกเขากลับยังคงแข็งกร้าวและยึดมั่น หัวหน้าหมู่ตอบกลับด้วยน้ำเสียงหนักแน่น หากนี่คือพันธกรรมพวกเรายอมรับแต่ขอให้คนรุ่นหลังจดจำเราไม่ให้คำสาบานสูญหาย หลวงปู่ถอนหายใจยาวดวงตาเต็มไปด้วยความเศร้าพวกเจ้ามิได้กลัวตายแต่กลับไม่กลัวกำหน้าเวทนานัก ทันใดนั้นลมเย็นจัดก็พัดแรงขึ้นใบไม้ปลิวว่อนเปลวธูปที่หลวงปู่จุดไว้ดับลงพร้อมกันทั้งสิบหกดอกเงาร่างทหารทั้งสิบหกค่อยๆจางหายไปราวกับถูกดูดกลับสู่ความมืด เหลือเพียงความวังเวงและเสียงสะท้อนเบาบางที่ดังมาในสายลม เราจะกลับมา เราจะเป็นทหารทุกชาติ หลวงปู่ศิลายังคงนั่งพนมมือมองไปยังความว่างเปล่าท่านส่ายหัวช้าๆแล้วพึมพำเบาๆมนุษย์นั้นผูกพันธะด้วยลิ้นตนเองและวิญญาณเจ้าก็ต้องชดใช้จนสิ้นวัฏฏะ กล้องค่อยๆเคลื่อนถอยออกจากสนามรบทิ้งไว้เพียงภาพเงียบสงัดและเสียงสวดแผ่วเบาของหลวงปู่ท่ามกลางลมกลางคืน หลายวันหลังศึกใหญ่ผ่านพ้นไปป่าชายแดนกลับเงียบงันผิดปกติแต่ความเงียบนี้ไม่ใช่ความสงบหากเป็นความเงียบที่กดดันจนทำให้ผู้คนรู้สึกขนลุกทุกครั้งที่ลมพัดจะได้ยินเสียงคล้ายก้าวเดินแผ่วเบาตึงก้องอยู่ลึกในพงไม้แม้ไม่มีใครอยู่ตรงนั้น คืนหนึ่งชายชาวบ้านกลุ่มหนึ่งเข้าไปหาฟืนในป่าเมื่อพระจันทร์ลอยสูงเหนือยอดไม้พวกเขาได้ยินเสียงฝีเท้าเดินเป็นจังหวะชัดเจนมากขึ้นคล้ายกองทัพกำลังเดินแถวแม้ไม่เห็นผู้คนแต่เสียงก้าวเดินประสานพร้อมกันราวกับมีกองทหารนับสิบกำลังฝึกอยู่ ได้ยินไหมหนึ่งในชายชาวบ้านกระซิบเสียงสั่นเครือ อีกคนกลืนน้ำลายก่อนพยักหน้าช้าๆเหมือนเหมือนเสียงทหาร เมื่อเสียงดังใกล้เข้ามาพวกเขาตกใจจนทิ้งฟืนรีบวิ่งกลับหมู่บ้านโดยไม่หันหลังกลับหลังจากนั้นข่าวก็แพร่ไปอย่างรวดเร็วว่าป่าชายแดนยังมีกองทัพผีเดินแถวในยามค่ำคืน ไม่กี่วันถัดมาเด็กเลี้ยงควายตัวเล็กคนหนึ่งกำลังต้อนควายกลับบ้านเขาเงยหน้าขึ้นเพราะได้ยินเสียงฮึบฮึบดังมาจากทุ่งหญ้าโล่งข้างป่าตรงนั้นเขาเห็นร่างโปร่งใสของทหารกลุ่มหนึ่งเดินเป็นแถวตรงเครื่องแบบเก่าคร่ำคร่าเต็มไปด้วยเลือดแต่ใบหน้ายังยิ้มและมองตรงไปข้างหน้า เด็กคนนั้นตกใจสุดขีดรีบวิ่งกลับหมู่บ้านทั้งน้ำตาเล่าให้พ่อแม่ฟังว่าผมเห็นทหารชุดเก่าเขาเดินผ่านไปต่อหน้าผมเลย ผู้ใหญ่ไม่กล้าหัวเราะหรือดูด่าเพราะหลายคนเองก็เคยได้ยินเสียงประหลาดในป่าข่าวนี้จึงแพร่สะพัดไปอย่างรวดเร็วราวกับไฟลามทุ่ง ค่ำวันต่อมากลุ่มชาวบ้านรวมตัวกันหน้าวัดพูดคุยกันเสียงสั่น เมื่อคืนได้ยินเสียงฝีเท้าเลยข้าสาบานได้ ข้าเห็นเงาคนเดินแถวจริงๆไม่ใช่แค่เรื่องเล่า มันต้องเป็นผีทหารกล้าแน่พวกเขายังไม่ไปไหน ความหวาดกลัวคืบคลานเข้าหมู่บ้านอย่างช้าๆทุกคนเริ่มเลี่ยงการเข้าไปในป่าแม้ยามกลางวันเด็กๆถูกห้ามไม่ให้เล่นใกล้ชายแดนยามค่ำคืนทุกบ้านปิดประตูเงียบปักตะเกียงส่องแสงไว้หน้าบ้านเหมือนป้องกันสิ่งลี้ลับ บางครอบครัวถึงขั้นเอาของเซ่นไหว้วางไว้ที่ขอบป่ามีทั้งข้าวปลาและเหล้าบางคนจุดธูปไหว้พร้อมกล่าวเสียงสั่น ถ้าพวกท่านยังอยู่จริงโปรดอย่ามารบกวนบ้านข้าเลย ข่าวลือแพร่กระจายไปถึงหมู่บ้านใกล้เคียงยิ่งเล่าต่อก็ยิ่งถูกเติมแต่งบ้างว่าเห็นทหารสิบหกนายเดินสวนสนามกลางหมอกบ้างว่ามีเสียงตะโกนเพื่อแผ่นดินดังก้องออกมาจากป่าแม้จะไม่มีใครกล้าเข้าไปพิสูจน์แต่ทุกคนต่างมั่นใจว่าผีทหารกล้ายังไม่ไปไหน หลวงปู่ศิลาได้รับรู้เรื่องทั้งหมดท่านเพียงยืนเงียบมองป่าไกลๆด้วยสายตาหนักใจก่อนเอ่ยกับลูกศิษย์ใกล้ชิดว่า คำสาบานที่มัดวิญญาณเอาไว้มันไม่ใช่เรื่องล้อเล่นพวกเขายังอยู่จริงๆและจะอยู่ไปอีกนานจนกว่ากรรมจะคลาย เมื่อคำพูดของหลวงปู่แพร่ไปถึงหูชาวบ้านยิ่งทำให้ความกลัวกลายเป็นความเชื่ออย่างสมบูรณ์ไม่มีใครกล้าเอ่ยปฏิเสธอีกต่อไป จากนั้นทุกคืนที่ลมพัดแรงชาวบ้านจะได้ยินเสียงตึงฮึบดังมาจากป่าจนกลายเป็นความสยองขวัญที่ไม่มีใครอยากเผชิญหน้าตรงๆและข่าวลือก็กลายเป็นตำนานตำนานของผีทหารกล้าสิบหกนายที่ยังคงยืนหยัดในป่าชายแดนไม่ยอมละทิ้งคำสาบานของพวกเขา คืนเดือนหงายกลางป่าชายแดนเงาไม้สั่นไหวเหมือนมีชีวิตชาวบ้านที่แอบมาดูเพราะอยากพิสูจน์ข่าวลือต่างยืนนิ่งตัวแข็งเมื่อได้ยินเสียงฝีเท้าหนักแน่นดังขึ้นจากความมืด ฮึบฮึบเสียงตะโกนสั้นก้องกังวานเหมือนมาจากกองทัพใหญ่ แล้วภาพที่ทุกคนไม่คิดว่าจะได้เห็นก็ปรากฏทหารกล้าสิบหกนายในชุดเก่าแบบสมัยสงครามกำลังก้าวเดินอย่างพร้อมเพรียงใบหน้าเคร่งขรึมแววตาคมกริบเหมือนยังคงมีชีวิตพวกเขาเดินเรียงแถวตรงกลางลานกว้างราวกับกำลังสวนสนามต่อหน้ากษัตริย์ บางคนที่อยู่ใกล้ที่สุดถึงกับร้องลั่นก่อนจะล้มลงสลบชาวบ้านที่เหลือต่างรีบพนมมือไว้ก้มกราบกับพื้นเสียงสวดมนต์เบาหวิวดังปะปนกับเสียงฝีเท้าของเหล่าวิญญาณ เด็กเลี้ยงควายตัวน้อยตัวสั่นงันงกน้ำตาไหลพรากพูดตะกุกตะกักว่า เขาเขามาจริงๆผีทหารผีทหารกล้า หลวงปู่ศิลาเดินออกมาช้าๆมือถือไม้เท้าดวงตาสงบนิ่งมองภาพตรงหน้าโดยไม่หวั่นไหวพระชรารู้ดีว่าวันนี้คือวันที่วิญญาณเหล่านั้นเลือกจะเปิดเผยตัวต่อสาธารณะ อย่าลบหลู่เสียงของหลวงปู่ดังชัดท่ามกลางความเงียบนี่ไม่ใช่เรื่องเล่นพวกเขาเป็นวิญญาณนักรบที่สาบานไว้เองหากไม่ทำบุญใหญ่วิญญาณเหล่านี้จะไม่สงบ ชาวบ้านบางคนถึงกับร่ำให้รีบกราบลงกับพื้นและขอขมาขณะที่เหล่าวิญญาณเดินต่อไปอย่างไม่สนใจผู้ใดเหมือนกำลังซ้อมรบอยู่ในโลกที่ไม่มีใครแตะต้องได้ บรรยากาศเต็มไปด้วยความขลังและความหวาดหวั่นเสียงลมพัดผ่านคล้ายเสียงโหยหวนกลองศึกโบราณดังแผ่วๆมาจากทิศไกลทำให้ทุกคนเชื่อสนิทใจว่าคำสาบานของทหารทั้งสิบหกไม่ได้หายไปไหนเลย ภาพนั้นติดตาและถูกเล่าขานต่อกันอย่างรวดเร็วว่าวิญญาณทหารกล้ากลับมาแล้วจริงๆเสียงเล่าลือเรื่องวิญญาณทหารกล้าแพร่สะพัดไปทั่วหมู่บ้านยิ่งเล่าก็ยิ่งน่ากลัวแต่ในสายตาวัยรุ่นบางกลุ่มมันกลับเป็นเพียงเรื่องหลอกเด็กที่ผู้ใหญ่สร้างขึ้นมา คืนนั้นวัยรุ่นห้าคนแอบชวนกันถือไฟฉายและสุราขวดเล็กเดินลัดเลาะเข้าสู่ป่าชายแดนด้วยหัวเราะเย้ยหยัน ก็แค่เรื่องเล่าไหนละผี คนหนึ่งพูดพลางยกขวดเหล้าขึ้นดื่มก่อนตะโกนลั่นกลางลานที่ว่ากันว่าเป็นที่ที่ทหารสิบหกนายสาบานไว้ ถ้ามีจริงออกมาเลยข้าจะไม่กลัว อีกคนหัวเราะเสริม คำสาบานอะไรนั่นนั่นก็แค่คำพูดคนโบราณฮ่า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  เสียงหัวเราะยังไม่ทันจางทันใดนั้นลมแรงพัดหอบผ่านเหมือนเสียงกลองศึกก้องสะท้อนไฟฉายกระพริบติดติดดับดับเงาไม้โยกไหวราวกับมีเงาคนเดินผ่าน สายตาของพวกเขาเบิกกว้างเมื่อเห็นเงาทหารในชุดโบราณยืนเรียงเป็นแนวอยู่ไม่ไกลใบหน้าแข็งกร้าวจ้องมองมาโดยไม่กระพริบ เฮ้ย มึงเห็นเหมือนกูไหม เสียงหนึ่งสั่นเครือ ไม่มีใครตอบได้ทันเพราะเงาทหารค่อยๆก้าวเข้ามาเสียงฝีเท้าดังก้องฮึบฮึบท่ามกลางความเงียบสงัด วัยรุ่นรีบวิ่งหนีหัวซุกหัวซุนแต่เหมือนเงาพวกนั้นไม่ได้หายไปกลับติดตามมาถึงทางบ้าน คืนนั้นเองเสียงกรีดร้องดังลั่นบ้านไม้หลังหนึ่งหนึ่งในวัยรุ่นวิ่งออกมาพร้อมดวงตาเบิกโพลงร้องว่าเขาเดินตามมา ทหารเขาอยู่ตรงนั้นก่อนจะทรุดลงชักดิ้นชักงอ อีกคนสติแตกจนพูดไม่เป็นภาษาเอาแต่หัวเราะแล้วร้องให้สลับกันบางคนวิ่งวนรอบบ้านเหมือนคนเสียจริต ข่าวลือเรื่องวัยรุ่นโดนผีทหารเล่นงานยิ่งตอกย้ำความเชื่อในหมู่บ้านทุกคนเริ่มเข้าใจว่าคำสาบานนั้นไม่อาจดูหมิ่นได้จริงๆหลวงปู่ศิลาเมื่อได้ข่าวก็ถอนหายใจหนักพลางพูดว่า นี่แหละกรรมของผู้ลบหลู่เขาจะไม่ปล่อยไปง่ายๆค่ำคืนแห่งความหวาดหวั่นมาถึงอีกครั้งที่กลางป่าชายแดนหลวงปู่ศิลาเรียกชาวบ้านและพระลูกศิษย์มารวมตัวกันที่ศาลป่าเก่าแก่ทุกคนถือดอกไม้ธูปเทียนด้วยมือสั่นๆบางคนยังไม่หายกลัวจากเหตุการณ์ที่วัยรุ่นถูกวิญญาณตามหลอน ตรงกลางศาลถูกจัดวางอย่างพิถีพิถันเทียนสิบหกเล่มถูกจุดเรียงรายรอบวงบูชาหมวกเหล็กขึ้นสนิมสิบหกใบพร้อมดาบปืนเก่าและเครื่องสนามที่เหลือจากสงครามถูกนำมาวางเป็นสัญลักษณ์แทนทหารแต่ละนาย หลวงปู่ศิลานั่งขัดสมาธิบนเสื่อเก่ามือประคองลูกประคำเสียงสวดมนต์ดังแผ่วเหมือนคลื่นซัดสู่หูผู้ฟังชาวบ้านต่างก้มกราบด้วยความศรัทธาและหวาดกลัวไปพร้อมกัน เมื่อคาถาบทสำคัญถูกเปล่งออกมาเปลวเทียนทั้งสิบหกเล่มกลับลุกโชติช่วงสว่างไสวเกินปกติลมพัดแรงทั้งที่ไม่มีวี่แววพายุเสียงกลองศึกโบราณดังมาจากในอากาศก้องกังวานทั่วลานพิธี แล้วภาพที่ไม่มีใครกล้าลืมก็ปรากฏขึ้นตรงกลางวงบูชาเงาของทหารสิบหกนายค่อยๆก้าวออกจากเปลวไฟร่างโปร่งใสแต่แฝงด้วยพลังอำนาจพวกเขาสวมชุดสนามเก่าเต็มยศใบหน้าเคร่งขรึมและยืนเรียงแถวเหมือนกองทัพ เสียงประสานดังก้องสะเทือนหัวใจผู้ฟัง พวกข้าจะเป็นทหารทุกชาติ เสียงนั้นทำให้บางคนถึงกับน้ำตาไหลโดยไม่รู้ตัวบางคนพนมมือสั่นสะท้านจนธูปเทียนเกือบหล่นหลวงปู่ศิลายังคงสวดต่อดวงตาปิดแน่นเหมือนกำลังใช้กำลังใจทั้งหมดควบคุมพิธี ไฟเทียนโยกไหวตามแรงลมที่พัดหมุนวนอย่างรุนแรงราวกับทั้งศาลถูกดูดเข้าไปในมิติแห่งสงครามเก่าทุกคนต่างรู้สึกเหมือนยืนอยู่ท่ามกลางสนามรบจริงๆเสียงฝีเท้าและเสียงตะโกนฮึบฮึบดังก้องรอบทิศ ในช่วงเวลานั้นไม่มีใครกล้าพูดไม่มีใครกล้าขยับทุกสายตาจับจ้องที่หลวงปู่กับเหล่าวิญญาณทหารที่ยังคงประกาศคำสัตย์อันยิ่งใหญ่ของพวกเขาให้โลกรู้ เปลวไฟยังคงสว่างโรจน์กลางศาลป่าเสียงสวดของหลวงปู่ศิลาเริ่มแผ่วลงก่อนที่ท่านจะลืมตาช้าๆแววตานิ่งสงบแต่แฝงด้วยพลังอำนาจทุกคนเงียบกริบรอฟังคำพูดที่จะเปลี่ยนความเชื่อไปตลอดกาล ลูกหลานเอ๋ยหลวงปู่เอ๋ยด้วยน้ำเสียงก้องกังวาน วิญญาณทหารกล้าเหล่านี้มิได้เป็นเพียงเงาหลอนหากแต่สาบานไว้ด้วยใจจริงคำสัตย์นั้นผูกพันพวกเขากับกงล้อแห่งกรรม เงาทหารทั้งสิบหกนายยังคงยืนสงบนิ่งใบหน้าเข้มแข็งราวกับนักรบไม่เคยล้มตาย หลวงปู่พูดต่อด้วยน้ำเสียงหนักแน่น พวกเขาจะเวียนว่ายตายเกิดกลับมาเป็นทหารทุกชาติตราบใดที่คำสาบานยังไม่สิ้นผลและใครก็ตามที่กล้าลบหลู่คำสัตย์นี้จะต้องรับกรรมหนักตามไปด้วย ทันใดนั้นเสียงกลองศึกดังสะท้อนจากป่าลึกก้องไปทั่วทุกทิศเหมือนมีทัพใหญ่กำลังเคลื่อนพลความสั่นสะเทือนนั้นทำให้พื้นดินสั่นไหวใบไม้ปลิวว่อนบรรยากาศน่าขนลุกยิ่งกว่าสนามรบ ชาวบ้านหลายคนถึงกับกรีดร้องบางคนตัวสั่นจนยืนไม่อยู่น้ำตาไหลพรากเพราะความกลัวปนศรัทธาหลายคนพนมมือแน่นก้มกราบกับพื้นพลางร้องให้ขอขมา ข้าจะไม่ลบหลู่อีกแล้วข้าสัญญา เสียงผู้หญิงคนหนึ่งตะโกนลั่นน้ำเสียงสั่นเครือ ชายชราที่เคยหัวเราะเยาะข่าวหรือก้มกราบทั้งน้ำตาพลางพูดว่า จากนี้พวกเราจะบูชาพวกเราจะทำบุญให้พวกเขา คำพูดเหล่านี้กลายเป็นเสียงร่วมกันของชาวบ้านเกือบทั้งศาลทุกคนต่างสัญญาต่อหน้าหลวงปู่และดวงวิญญาณว่าจะไม่ลบหลู่จะเคารพจะบูชาเหล่าทหารกล้าผู้สละชีพเพื่อผืนแผ่นดิน แสงไฟจากเทียนทั้งสิบหกเล่มลุกวาบขึ้นอีกครั้งราวกับเหล่าวิญญาณกำลังรับรู้คำมั่นสัญญาก่อนเงาร่างทหารจะค่อยๆจางหายไปเหลือไว้เพียงเสียงกลองศึกที่ดังก้องอยู่ในหัวใจผู้คน ไฟเทียนทั้งสิบหกเล่มดับลงพร้อมกันศาลป่ากลับคืนสู่ความมืดสงัดเหลือเพียงเสียงลมพัดใบไม้ไหวหลวงปู่ศิลาหันหน้ามามองชาวบ้านที่ยังคงก้มกราบน้ำตาคลอก่อนกล่าวด้วยน้ำเสียงหนักแน่นและเมตตา จงจำไว้ศรัทธาไม่ใช่ความงมงายแต่คือความเคารพต่อคำสัญญา ถ้อยคำนั้นดังก้องเข้าไปในใจของทุกคนไม่มีใครกล้าลบหลู่คำสัตย์สาบานอีกต่อไป เพราะเห็นกับตาว่ามันทรงพลังยิ่งกว่าที่มนุษย์ธรรมดาจะเข้าใจ ตั้งแต่นั้นมาของทุกปีในคืนเดือนเพ็ญชาวบ้านจะพร้อมใจกันจัดพิธีเซ่นไหว้ถวายบุญแด่วิญญาณสิบหกทหารกล้าเสียงกลองศึกถูกตีขึ้นใหม่ในพิธีเพื่อระลึกถึงพวกเขาทุกคนยืนสงบน้อมรำลึกถึงการเสียสละของเหล่านักรบผู้รักษาคำสัตย์ ภาพสุดท้ายกล้องค่อยๆถอยออกจากลานพิธีที่ปกคลุมด้วยสายหมอกขาวท่ามกลางหมอกนั้นปรากฏรูปปั้นทหารสิบหกนายยืนสง่าเรียงแถวเหมือนยังคงเฝ้าพื้นแผ่นดินนี้ไม่เสื่อมคลาย เสียงบรรยายปิดท้ายดังขึ้นช้าๆไม่เชื่ออย่าลบหลู่คำสาบานแรงกว่าที่มนุษย์เข้าใจ จบเรื่องด้วยความขลังและคำเตือนที่สืบต่อไป